เช้ามาเปิดกรงเอี้ยงนะครับ นี่เมื่อแสงตะวัน แสงตะวันโผล่นะครับ น้องก็จะกินทันทีนะครับ ยังไม่ได้เปิดผ้านะครับ นี่ครับ น้องอึสังเกตพฤติกรรมอึนิดเดียวนี่เห็นไหม เนี่ยครับมันดูนะครับทำไมผมถึงต้อง คว่ำกล่องนะครับนี่น้องอึบนกล่องนะเนี่ยถ้าผมเปิดนะ ผมเปิดแล้วผมใส่น้ำนะผมจะเหนื่อยหลายรอบนะครับผมก็เลยคว่ำกล่องนะครับ ส่วน สุดสวยนะครับเราเปิดได้เพราะอะไรรู้ไหม อ่าน้องไม่อึในกล่องนะเพราะน้องจะอึแค่สองจุดนะครับ ก็คือจุดตรงนี้ มีความเป็นไปได้ กับจุดตรงนี้นะครับเขาจะอึ แค่สองจุดเท่านั้นนะครับนกตัวนี้นะครับเป็น สายพันธุ์ ที่มาจากชุมพรนะตาสีเหลืองนะครับ จะต่างจากเอี้ยงหงอนเอี้ยงดำนะครับ นี่เห็นไหม ถึงถึงอยู่ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมก็ต้องเอา เอาน้อง เอามาฉีดนะครับฉีดน้ำออกนะครับอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราไม่ฉีดเราคว่ำปุ๊บ พอเราคว่ำไอ้ กล่องนะครับกล่องอาบน้ำน้องนะครับ มึงแผ่เมตตาไม่ได้นะมึงเป็นนกอิสลามมึงจะแผ่เมตตาไม่ได้มึงแผ่เมตตาทั้งวันเลย อ่าเพราะว่าจังหวะนะครับ พอน้องอาบน้ำปุ๊บน้ำมันก็กระเด็นมาโดนอึมัน มันก็มันน่าก็เน่าเหมือนเดิมอีกใช่ไหมใช่ไหม อะไรของมึงอะ ตื่นเช้ามานี่กูก็เหนื่อยกับมึงแล้ว อาบน้ำพูดได้ยังอาบน้ำอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำอาบน้ำพูดได้ยัง อาบน้ำอาบน้ำ กูบอกให้มึงกูฝึกพูดคำว่าอาบน้ำวันก่อนมึงจะพูดได้หลายรอบแล้วอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำได้ยัง อาบน้ำได้ยัง คำว่าอาบน้ำมึงพูดได้ยัง มันก่อนจะได้นะอาบน้ำอาบน้ำ อะไรอะ เป็นไรเป็นไรเป็นไรฮะ อาบน้ำพูดได้ยัง อ๋อกินนะกินนะกินกินนะครับอ่าเดี๋ยวจะจะล้างอึนิดนึงนะครับ ให้ล้างอึก่อนนะ ล้างอึก่อน อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำยัง วันนี้กินตำลึงไหมกินตำลึงไหม กินมะละกอไหม มะละกอไหมมะละกอกินมะละกอไหมมะละกอ กินมะละกอไหม มะละกอกินไหม เอาอะไร <laughs> ครูถามว่ามึงจะแดกมะละกอไหม แดกมะละกอไหม กินมะละกอไหม อ๋อกินน้ำกินน้ำนะครับโอ้ อ่าเดี๋ยวครูเอามึงลงพื้นอีกนะฉีดน้ำอีกรอบนึง ถ้ากูไม่ฉีดเดี๋ยวกูก็เหนื่อยหลายรอบ เอียงเอียงเอียงกุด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  กุดกุดนี่สายพันธุ์หลังสวนชุมพรนะครับ ดูตาสีเหลืองคุณเห็นไหมนี่เขาคือหน้าโล้นๆ ผัดขนนะครับผัดขนอ่า ก็เหมือนกับสุดล้อนะครับ โหหิวหิวหิวไม่ได้กินทั้งคืนนะครับ คือคุณจะเอาอาหารให้นกเอี้ยงปริมาณเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าก็คือดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ น้องจะไม่กินนะครับ คุณจำไว้เลยนะครับ ซึ่ง ผม รถมันดังนะครับผมจะทิ้งอาหารให้น้องประมาณยี่สิบ เม็ดสามสิบเม็ดอะไรแบบนี้ คืออะไรรู้ไหม คือบางวันนะครับเราตื่นมาอาจจะ อ่าอาจจะก็คือ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงอันเนี้ยตอนเช้าน้องเห็นแสงน้องก็จะได้กินก่อนไง อ่านี่ก็คือพฤติกรรมเอี้ยนนะครับ คุณจะต้องศึกษารายละเอียดศึกษาพฤติกรรมแต่ละตัวจดบันทึกอ่าจดจำนะครับไม่ใช่คุณเอาแต่ให้น้ำให้อาหารนะครับไม่นั้นคุณ คุณคุณจะไม่ได้อะไรนะครับใครก็เลี้ยงได้ให้น้ำให้อาหารใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อกินตกอย่างไรเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวก็ต้องมาเหนื่อยนะเคลียร์อาหารอีกเดี๋ยวต้องมาเหนื่อยเคลียร์อาหารอีก เออปล่อยให้กินไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะล้างกรงน้องนะครับ